อันนี้ผมลูกค้า อยากโศก ผมหยิก จะซอยแบบไหนจะสวยทีนี้ สั้นมากก็ไม่สวย ยาวไปก็ไม่เข้าทรง ต้องพอดีพอดีดูอ่ะ เอาหลักที่อาจารย์บอกนี่แหละ แบ่งผมเห็นไหมครับ หน้าหลังไปเลยนะ หน้าหลังไปเลยนะนะครับกรีดขึ้นตรงกลางเนี่ย เป็น guideline ก่อนเห็นไหมประมาณสามนิ้วเนี่ยโผล่นอกนิ้วตัดเลยครับ เห็นไหมครับ ขอกรรไกรใหม่ได้ไหมเนี่ย
มีไกลใหม่ไหม
เสียวโดนมืออ่ะ
ไกลใหม่ไกล เฮ้ยของพี่
เออตัวนี้โอเคกว่า
ไม่
อันนี้ปลอดภัย
ตกตกก่อน
นะครับได้ฐานแล้วใช่ไหมครับตัวนี้คือเกณฑ์แล้วนะ ข้อต่อไปกรีดซอยไปข้างหน้าเหมือนที่เราเรียนทฤษฎีกันหมดเลยนะ ซอยไล่ไปข้างหน้าเห็นไหมยกขึ้นมา กรีดไล่ขึ้นตรงเห็นเกณฑ์ไหมเห็นฐานไหมครับ แล้วก็ซอยไล่ตรงไปไง ไล่ตรงไปเลย เสร็จปุ๊บอ่ะปล่อยไว้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งมาเป็นเกณฑ์วัดฐานต่อไปยกขึ้นเรื่อยๆสี่สิบห้าองศาไล่ไปด้านหน้าเห็นไหมครับซอยตรงไปเลย เสร็จปุ๊บอ่ะกรีดไว้ ซอยไล่ไปด้านหน้าเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ซอยเลย เห็นไหม เสร็จปุ๊บแปลงอ่ะมาถึงช่อหน้ายกขึ้นมาทีเนี้ย ยกขึ้นมาข้างหน้าตั้งขึ้นประมาณสี่ห้าองศาประมาณเนี้ยโน้มไปหน้าผากสี่ห้าองศา โน้มแบบตรงแล้วก็ตัดเหมือนเดิม เสร็จแล้ว อันนี้ช่อกลาง ช่อต่อมากรีดไล่ลงด้านข้างนี้ผ่าเค้กลงด้านล่าง จากด้านบนลงมาหาขอบปัตเตอร์เลียนซอยไปข้างหน้า ดูการนอนของเส้นผมเห็นไหม นอนไปข้างหน้าเห็นไหมครับตรงกลางมันซอยมันกลืนกันแล้วใช่ไหมครับ อันนี้กรีดลงมาเนี่ย เราอย่าไปทวนเส้นผม ถ้าผมก็นอนไปข้างหน้าดึงมาจากข้างหลังเนี่ยตัดปุ๊บกรีดเลยตรงเนี้ย นึกออกไหม เห็นไหมครับกรีดไปด้านหน้าเลยยกขึ้น แล้วก็ดูฐานที่แรกฐานที่แรกที่ตัดเห็นไหมครับ เห็นไหม โน้มมือออกมาเหมือนเดิมครับโน้มออกตัดไล่ไป แล้วซอยไล่ลงด้านล่าง จนถึงขอบปัตเตอร์เลียน นะครับซอยไล่ไปด้านหน้าด้านบน เสร็จปุ๊บอ่ะช่อต่อมากรีดเหมือนเดิมครับกรีดลงข้างหน้า เห็นไหม เห็นฐานนะ ซอยไล่ลงด้านล่างครับเหมือนเดิม นิดเดียว เสร็จแล้วกรีดลงมาด้านหน้า นิดเดียวก็ตัดนิดเดียวนะตรงนี้ ไหมครับด้านหน้ายังเหลืออยู่ใช่ไหมช่อนี้ กรีดช่อนี้ลงไป เห็นไหม ตัดออกไปเลย ไล่ไป เสร็จแล้วตอนนี้ ฝั่งซ้ายทีเนี้ยเราก็เปลี่ยนข้างมายืนด้านนี้ครับ ตัดซ้ายเราก็มายืนซ้ายแล้วหวีผมลงมาตามแนวนอนของผมลูกค้า เห็นแนวนอนไหมแล้วก็กรีดอย่างนี้แบ่งเค้กลงมา จากตรงกลางนะครับกรีดไล่ลงตรงนี่ดูไกด์ไกด์ที่เราตัดครั้งแรกตรงเนี้ยตรงกลาง เห็นไหมครับยกขึ้น เห็นไหม ตัดไล่ลงนะครับไล่ลง กรีดลงด้านล่าง ปลายนิ้วมาถึงขอบปัตเตอร์เลียนด้านล่างนะครับ นะ นี่ กรีดลงมา ทีละช่อ ทีละช่อ เห็นไหม นิดเดียว นะครับจนถึงช่อหน้าเนี่ยเนี้ยนะครับกรีดขึ้นมา โน้มขึ้นตรงๆเห็นไหมครับนิดเดียวตัดตรงไปเลย เสร็จแล้ว หวีลงมาดู เช็คผมดูเป็นก้อนไหมหวีขึ้นไปเช็คอีกรอบ มีก้อนอยู่ตัดไล่ปลายไปเลย ไล่ไปเลย เสร็จแล้วหาดูด้านหลังทีเนี้ยดูด้านหลัง ด้านหลังเห็นครับ ต้องไปทางโน้น เห็นไหมครับดูด้านหลังนะกรีดลงมาตรงนี้เขาจะมีขวัญใช่ไหมครับ มีขวัญเราก็ไม่ต้องไปตัดออกเยอะนะนิดเดียวเนี่ยโน้มออก ดึงออกมากี่องศาครับ สี่สิบห้าองศาตัดตรงอย่างนี้ก็ได้นะด้านหลัง นะครับลงมาถึง ขอบปัตเตอร์เลียนด้านล่างเลย เสร็จปุ๊บ กรีดด้านนี้มาเป็นตัว
วี
โอเค แสดงว่าจำได้อยู่นะครับมีนิดเดียวเห็นไหมเนี่ยจากนี้ไปนี่ ก็ตัดเลย นะครับเสร็จแล้วกรีดช่อนี้มา นิดเดียวเห็นไหมไกด์ไลน์ ตรงกลางเกินเลยเกินเกณฑ์ก็ต้องตัดทิ้งครับ เห็นไหม ข้างนี้กรีดไปทางนี้ครับตามแนวเนี้ยปลายปลายหวีเนี่ยกรีด เห็นไหมงัดขึ้น น้องบอกมีนิดเดียวครับตัดนิดเดียว กรีดไป มีนิดเดียวตัดนิดเดียว เห็นไหมความทุยก็ยังอยู่เนี่ยตรงไหนยังหนาทีนี้เราก็เก็บไล่ไล่ความหนาออกได้ ไล่ออก โน้มออกวิธีเช็คผมนะครับงัดขึ้นไปเลย หวีงัดขึ้นมา งัดขึ้นมา ข้างนี้ โน้มขึ้นมาเห็นไหมมันไม่เสมอกันอยู่ใช่ไหมครับ มันจะเห็นทุกเส้นแหละที่มันเกินเกณฑ์ออกมาก็ตัดทิ้ง แล้วหวีดูเห็นไหมความทุยก็ยังอยู่ ด้านหน้าหวีเช็คขึ้นมาอีกเห็นไหมครับดึงขึ้นมา ดีขึ้นอ่าเช็คผมนะทีนี้ ตรงไหนเป็นก้อนอยู่ตรงไหนที่มันไม่เสมออ่ะโน้มขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าเราซอยไม่ละเอียดเราก็เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งโน้มขึ้นมีแล้ว ฝั่งนี้โน้มขึ้นไป ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เสร็จ ฟันปลาต้องใช้ไหมครับ <laughs> ครับเสร็จแล้วตรงนี้ที่เป็นขอบเนี่ยตรงนี้มือเราหนีบไม่ถึงถูกไหม
ครับ
ยกขึ้นอย่างนี้ได้ครับอย่างเงี้ยไล่นิดเดียว
อืม
นิดเดียวครับ หวีลงมาเห็นไหมมันจะกลืนลงมาเลยครับนิดนึงเนี่ย รอยหวีขึ้นมาเพราะว่าปลายนี้เราหนีบไม่ถึงถูกไหม
ครับ
ขอบผมเนี่ยลบขอบเขาเรียกลบขอบนะครับเนี่ย
ด้วยหวี
อันนี้ด้วยหวีกับกรรไกร
กรรไกร
แต่ถ้าลบขอบด้วยปัตเตอร์เลียนจำได้ไหมเอ่ยทำยังไง
นะครับ ยกรอย
ยกรอยแล้วปัตเตอร์เลียนไถไถไถ อันนี้ยกขอบด้วยกรรไกรครับเล็มขอบนิดเดียว ไล่ออกนิดเดียวครับผมยกขอบนี้ไม่สวยครับ อ่ะ
ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมอาจารย์
เสร็จแล้ว ปัตเตอร์เลียนครับเสร็จแล้วพี่ก็กันขอบตัวเล็กแล้วก็แต่งตรงนี้ขึ้นตรงนี้หนึ่งใช่กันให้กันให้กลมก่อน นะครับกันขอบเนี่ย วิธีกันขอบทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมบอกวิธีกันขอบด้วย อ่าดูต่อเลยนะต่อเนื่องตอนแต่ง กันขอบนะครับดูนะจะกันให้สวย ขอบข้างๆแต่งลงมาตรงๆเนี่ยตัวนี้ครับเริ่มลงมาเลยเห็นไหมตัดตรงๆ เห็นไหมครับ แล้วก็คว้านลงมา ให้โค้งลงมาตามรูปจร เห็นไหม ตรงนี้ดันเข้าไป คว้านขึ้นมา มองให้เห็นเส้นนะครับตีเส้นให้เห็นปุ๊บเห็นเส้นตรงนี้เสร็จไหมเห็นไหมครับไล่ไป มองเห็นเส้นไหมเอ่ย ตรงนี้เส้น
ครับผม ครับ ครับ
เสร็จแล้วกันด้านหลังมานี่เลยเห็นไหมครับเห็นเส้นแล้วใช่ไหมเห็นเส้นแล้วไหม
ครับ
ต่อเนื่องจากบนหูนี้เลยครับนี่ลงมาด้านล่างเลยไม่ใช่ว่ากันลงอย่างนี้นะ ถ้ากันตรงมาอย่างนี้อ่ะให้ดูสองแบบเลย ช่างส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าจะกันลงมาอย่างนี้ครับ เห็นไหม ดูยังไงครับตรงนี้ไม่สวยนะ แต่วิธีการที่ให้สวยเรายืนด้านหลังลูกค้า ตั้งให้มากึ่งกึ่งตัว วี เลยครับขนานสี่สิบห้าองศาจากท้ายทอยขึ้นไปหาใบหู ดูนะเนี่ย ตั้งลงมาครับดูไหมจากด้านบนเห็นไหมเห็นเส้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 นสุดที่เรากันมาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเส้นสุด ต่อเลยครับต่ออย่างนี้มาเลย ตั้งลงมาเลยครับ เนี่ย เห็นไหม ยาวลงมาเลย ข้างนี้ เนี่ย กันออก จะยาวลงมาแนวนี้ นะครับ เราจะไม่กันตรงลงมานะกันเฉียง ในเกียร์เสร็จแล้วพลิกโคนซ้ำอ่ามาดูด้านนี้ทีนี้มา ด้านนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับให้มาเชื่อมเนี้ย เริ่มอย่างนี้เลยเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอาเริ่มกลางนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน นะครับตรงนี้ก่อนแล้วก็คว้านลงด้านล่าง กันออก เสร็จแล้วตรงนี้ต่อเนื่อง คว้านขึ้นไป เห็นเส้นเส้นเส้นสุดสุดไอ้ด้านบนหูไหม เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็การลงมาแนวนี้เลยทีเนี้ย เหมือนเดิมต่อเลยครับเนี่ยเชื่อมลงมา ปึ๊บ ตีกรอบอยู่ นะครับ เสร็จแล้วก็กันออก ไล่ ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะก่อนที่จะใช้ลูกค้าเนี่ยเปิดแล้วก็ลองเนี้ย ไม่ใช่มาใส่ตรงนี้นะเลือดนะพี่เสิร์ชนะ ตรงนี้ครับเนี่ยเรารู้แล้วเนี่ยติดติดแสดงว่าแรงต้องระวัง ครับ ใช่เอาแค่รู้สึกก็พอครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้อะไรต่อครับ มิดโกนกันซ้ำตามรอยเนี่ยให้มันมีความคม ดูมิดโกนอีกไหม ยังไม่เปียก กันเอง มิดโกนซ้ำตามรอยเนี่ยเก็บรายละเอียดขึ้นมานะครับ อันนี้คือสรุปการซอยผมด้านบนและการกันขอบทำยังไงให้สวยรับกับรูปรูปหน้าลูกค้า โอเคครับ
โอ้ขอบคุณครับ